ไฮบายโมฮูเวลมาเอคานะเฮ้ยดุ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 ยเอาละมากลับบ้านแล้วค่ะเพราะว่าคนที่มารับ เขามาตรงววเวลาไอ้กระดรุงกันกินกินไวายไปสามแก้วรู้สึกว่าตัวเองเมาเอาเสื้อกันหนาวก่อนเพื่อพี่ฝรั่งมารับพ <Okay. S 1> ี่ฝรั่งมารับโอ้เห็นปู้เฒ่าชั้นไก่โอ้ my god เยอะแยะไปหมดเลยเร็วขึ้นโอ้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นบ้านแล้วค่ะใช่ล้วคนมาหับ วัดสองทุ <together> you you Probably, okay. ่มมารับตรงนี้ไปไฟเมากินใวไปสามแก้วเมาสามแก้วอีลีเลยใส่ละคนคือเพื่อเห็นคนคนไปใส่ค่ะไปบุบบับบุบบับคนอยู่ใส่คน เดี๋ยวเรามารอมันฝนตกด้วยเรามายืนรอตรงนี้่าสองทุ่มสองทุ่มให้มารออยู่ข้างนอกเดี๋ยเขาจะมารับหายฝรั่งอดคอย,ยกินไว้ไปแค่สามแก้วขอแเ้วเมาแห้ง ฝนกระโตํำหัวค่อยู่มันไม่แนวแน่วหห้อนยืนรอฝนคือบรรยากาศนะคะฝนตกคำหัวนี่คือคาเฟ่กาแฟอี้เวลาไอพลังึ้นมากเหล่นดาดมันกระสิเขรมากเหแหละมีว่างนี่ อยูใส่เล้าอยูใส่นอนุ่กอย่ตรงน้ำหารถบ่บอกว่าสองทุ่มตรงเวลาให้มาจอดรอรอบตรงนี้เลยนี่นะว่าคอยบอออกมาสามนาทีก่อนานที เาไปเอาไผู้ใดหลักจโทษหากันวันนี้รู้สึกว่ามวนค่ะมวนอิลีอิเหรอหมวนห <c oughs> กใบไปสามแจวแล้วมวนเต็นกรุ๊บเลยบัว่าวไผ่เป็นไผ่าากอดแต่พุดธะพืพ่อเ <c oughs> กอดกันแต่พุดตะพืพ้อเลย กลับบ้านค <c oughs> อยละตาไล่เดอ้อคอยก็เห็นเดอ้อมา้รับออาคอยเดอ้อคอยจะยืนถ่ายอยู่นี่แหละถ้าบอกว่าคอยคอยสิล้อยืนถ่ายอยู่นี่เลยนี่ว่างนี่ <c oughs>

เอ็กซ์อาร์คือไฮมูเทียคมมาเอ็กซคอมเอ็กซเซเว่นมโนเอียดอรอคนมารับอยูนะคะพ้นเซนยาเอ็กบาร์กเพมเฮียไฮมูคุ้มไฮเซ็กอัพ์คือไฮเมียมาอ็กนไทนสิ้นนอกนิด Oh, die regen, hè? Huh? Oh, die regen. Yeah. Nou kom, oh, je ziet goed uit. Dankjewel. Ja, heel leuk. Ja? Ja. Ik ga yeah. video kijken vandaag. Ja, dadelijk. Ik uh, video Op Obscuur, hè? Ja. Ja, heel ek leuk. leuk. Ja, leuk, Echt leuk. Oh. Three Ja, joh. Three <laughs> Alles oh, leuk, kom. Sorry dat ik te laat ben. Ik was te slapen een beetje. Ja, <laughs> erg, hè? Ja. Ik kom laat. Ik ga niet zo lekker eten. Nee, hè? Eh? Nee. Oh, okay. Allemaal niet lekker. Ik vind het nee, lekker. Oh, niet lekker. eten Ik heb lekker Je like. koekt like. like. anders, ja. Yeah. Ik heb lekker eten oh, in Thuis. Ik heb kok voor Ronnie. Ja? Heel lekker. Oh, heel lekker. Beter, hè? Koud? Ja. niet waaien? Eén waaien? Nog niet, toch? Ronnie nog niet? Hoe laat nou? Hoe laat ไอ้สุกับอาย่าไปสุกับอาอ๋อย่าอีกน้องเดกเสียงน้อมิชินดาโอเคเบกไอ้เซ็กอาคืออะไอีกมุดว่ากี้ออืมไอ้คมเอียดเดตุไอ้จัดปัสตูเล็กยิ่งเอาไห้ก๊ดิอ๊อบนิดอีกมุดไฟตัดเทเบิลไฟตัดแล้วโฟล์คลูย์อ่ะทุสวาร์ตเกล อากว่าเลอ่ะ้คมนี้คมหลบไปเดนเนยครับเทรนเยอะอ๋อนี่อาโกมาโหมอเงเบลลว่าเบลลยังเออเออโออเออเาอาเออนีดนี อเอ็กเล็กคุณไปจิบายปให้ดริงกันเล็กรอคนมารับอยู่นะคะแต่เขายังไม่มาแค่นี้ก่อนนะคะเผื่อมีคนโทรเข้า,บบขาสมัยโคเลยค่คะบอกภาษาอัก <laughs> กง <laughs> กฤษสวบ เจอกันนะคะเจอกันนะคะรอรถมารับรอพี่ใหญ่มารับที่ร้านอาหารมวนกรุบไล่ฟันดาบมือนี่มวนอีริรอเีเขาปิดคลิปก่อนนะคะเพื่อมีค้นท่เข้ามากเนาะเยอะม